คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาปี สองห้าหกสี่ ของชาวราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสาม เมษายน ชาวราศีมีนจะมีข่าวดีเรื่องใดบ้าง โชคลาภ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และชาวราศีมีนต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง พร้อมแจกตัวเลขมงคลปี สองห้าหกสี่ ให้กับชาวราศีมีนด้วยค่ะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคำทำนาย เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ทุกคนมีบุญบารมีไม่เท่ากัน ดวงชะตาจึงไม่อาจเหมือนกัน แม้จะเกิดวันเดือนปีเดียวกัน บุญก็อาจจะไม่เท่ากัน หมั่นทำบุญกันให้มากๆนะคะ ฟังแล้วดีมีกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องมหาจักรพรรดิมันตรา แปดเก้า และกดแชร์คลิปนี้บอกต่อๆกันไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ในปีที่ผ่านมา ราศีมีนการเงินค่อนข้างผันผวนหมุนเงินไม่ทัน มีปัญหาเรื่องหนี้สิน แต่ในปีนี้จะเป็นราศีที่มีโชคลาภแบบทวีคูณเลยทีเดียวค่ะ จังหวะดวงดาวการเงินมีพลังมาก แต่เรื่องของรายได้ก็ส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนรายจ่ายก็ยังมีไม่หยุดค่ะ ถึงชาวราศีมีนจะหาเงินได้เยอะ แต่ก็ต้องวางแผนในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีนะคะ ที่สำคัญใครที่มีโชคลาภแบบทวีคูณ อย่าลืมหมั่นบริจาค หมั่นทำบุญสม่ำเสมอนะคะ จะได้ไม่เป็นปัญหาเรื่องทุกขลาภตามมาที่หลังได้ค่ะ การงานมีความราบรื่นมากยิ่งขึ้น คิดจะทำจะเริ่มก็เริ่มได้เลยนะคะ คุณจะมีผู้ใหญ่หนุนหลัง แต่หลังช่วงเมษายนไปแล้ว การงานอาจจะมีปัญหาได้ในเรื่องของการสื่อสารที่ไม่เคยทำ หรือสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัด พอเมษายนไปแล้ว คุณอาจจะเตรียมตัวอีกโครงการอีกโปรเจกต์หนึ่ง เป็นการทำงานที่มีลักษณะของการอยู่เบื้องหลัง เพื่อเป็นการเริ่มต้นหาสิ่งใหม่ที่ดีขึ้นก็ได้ เรียกว่าครึ่งปีแรกน่าจะเป็นจังหวะที่เป็นบวก แล้วก็ดวงราศีมีนเรื่องของการงานมีการเปลี่ยนแปลงที่ดียิ่งขึ้นค่ะ มาถึงความรักของชาวราศีมีนนะคะ มีความสุข ความรักที่มีความลงตัวต่อกัน เป็นปีที่ไม่น่าห่วงแต่อย่างใดเลยค่ะ ส่วนคนที่โสดก็ต้องฝากดูจังหวะดวงดาวของความรักด้วย อาจจะได้เจอคนที่มีไลฟ์สไตล์แตกต่างกัน บางทีก็ต้องปรับตัวกันเยอะหน่อยนะคะ ขึ้นอยู่ที่ตัวเราด้วยค่ะ สุขภาพไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะคะ แต่ฝากย้ำเตือนในปีนี้ ควรดูแลสุขภาพผู้ใหญ่คนในครอบครัว อาจจะต้องมีเวลาให้มากยิ่งขึ้น เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างมากเลยนะคะ มาถึงเลขเสริมดวงเลขมงคลของชาวราศีมีนนะคะ อยากเสริมดวงให้มีความสำเร็จ การเสี่ยงโชค การลงทุน เลขมงคลของชาวราศีมีนคือเลข สาม แปด เป็นเลขของชาวราศีมีนในปีนี้ด้วยค่ะ